ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจ ROV ทุกท่านนะครับผมวันนี้วันสุดท้ายนะครับที่จะรับสกินนะครับไอรินะครับสกินไทยนะครับผมก็ ใครที่ยังได้ของไม่ครบนะครับ เดี๋ยวมาขอที่ผมได้นะครับผม เอาละครับส่วนตัวผมก็ล็อกอินทุกวันนะครับ ก็ได้ของครบเรียบร้อยนะครับพอครบปั๊บนะครับ เขาก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้เลยนะครับผม สกินใหม่นะครับไอ รินะครับสกินไทยของเรานะครับ ขออนุญาตไม่อ่านภาษาอังกฤษนะอ่านไม่ออกนะครับผม <laughs> นี่ครับเป็นอีกหนึ่งสกินใหม่นะครับสกินที่ 420 ของ ID หลักของผมแล้วนะครับ ID รองอื่นๆก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังได้ของไม่ครบนะเอาละครับ ใครที่ยังได้ของไม่ครบนะครับ แวะมาขอกันได้นะครับ มีทุกอันเลยนะครับ โพทองโพเงินนะครับ หน้ากากแล้วก็ นวมนะครับหรือแม้แต่ปลากัดนะครับ ผมก็แวะเวียนเข้ามาขอกันได้นะครับ ส่วนของที่แลกนะครับ ก็น่าจะแลกกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ น่าจะหมดเขตไปหลายวันแล้วนะครับ ผมตั้งแต่วันที่ 17 นู่นแล้วนะครับ ผมก็ย้อนหลังคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมดูนะครับนี่ครับมีอะไรถาวรถาวรก็กดไปนะครับ ผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ของนะครับ รู้สึกว่าวันสุดท้ายนะครับ มันใส่ได้อีกแค่ 2 ชิ้นนะครับ ผมใครที่ขาด 1 ชิ้น 2 ชิ้นนะครับ คอมเมนต์มาถามก็ได้นะครับ จะพยายามดูแล้วก็รีบตอบเข้าไปในคอมเมนต์ที่น้องๆ หรือว่าพี่ๆตอบเข้ามาเลยนะครับ ก็มีอยู่นะครับผมโพเงินโพทองนะครับนวมแล้วก็ปากกัดนะครับ มาขอกันถ้าไม่มีคนขอนะครับผมจะเข้าไปเพจการีน่านะครับ แล้วก็ไปแจกคนที่เขาขาดเหลืออันเดียว 2 อันจริง ๆ นะครับ ผมก็แวะเวียนเข้ามาขอกันได้นะครับ ก่อนที่ผมจะแจกเขาช่วงเย็นสักประมาณ5โมงเย็นนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ผมกับไอริสกินใหม่สกินไทยของเราประกาศสุดสวยเลยสวัสดีครับ